สวัสดีครับผม Artmotobike นะครับวันนี้ จะพามาดู การดัก การดักอะไรครับการดักไก่ป่าใช่ไหมครับ วันนี้จะติดตามทีมงานไปนะครับทีมงานสิงห์ดงคอนกรีตครับเนี่ยครับ วันนี้หลังเลิกงานก็พามัน มา หาดักนกดักปลาดักหนู แถวนี้ก็มีครับหมามงหมามุ้ยเยอะนะครับนี่ครับ เดินก็ระวังระวังหน่อยนะครับ นี่ครับที่นี่ก็เป็นสวน สวนอะไรครับ สวนยูคานะครับ เดี๋ยวเราลองไปติดตามการ หาของป่าครับอ่าหาของป่าดีกว่าครับวันนี้ เป็นอ่าช่วงว่างๆของทีมงานนะครับ ผมก็ จะพามาติดตาม ทีมงานนะครับ เข้าไปหาของป่าดูครับว่ามีอะไรบ้างครับ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็มี คนดังละตาน้อยครับตาน้อย เมื่อวันก่อนนี่ก็ได้ไก่ป่าไปแล้วครับ นะครับ ที่นี่ก็เป็นสวน ป่ายูคาครับ ซึ่งมีขนาด หลายร้อยไร่ครับ เนี่ยครับ อยู่ที่จังหวัดกบินจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อำเภอกบินทร์บุรีนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาตามติดตามดูนะครับว่าลุงลุง ท่านเขาตาตาครับจะได้ จะได้ของป่าไหมครับวันนี้ ได้ใส่ไว้แล้วหรือยังครับ อ่า ได้ได้ใส่กับดักไว้แล้วหรือยัง อ๋อใส่แล้วครับวันนี้จะมาติดตามดูครับ แล้วก็มาใส่เพิ่มครับ เนี่ยครับ บริเวณสวนป่ายูคาครับ ข้างๆก็จะเป็นป่าละเมาะครับเนี่ยครับ <laughs> แถวกบินทร์บุรีครับป่าเยอะครับ เดี๋ยวลองไปดู ตอนนี้ก็ต้องงดใช้เสียงหน่อยนะครับว่า กลัว กลัวไก่ป่าจะตื่นนะครับวันนี้ตาเขาจะพามาดักไก่ป่านะครับ ไก่ป่าเยอะครับแถวนี้ เมื่อวานได้โลกครับ เดี๋ยวมาลองดูแล้วกันนะครับ เดินตามไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่าไกลขนาดไหนครับ
แกแก
ไม่รู้ว่าได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้นำทีมโดย
เนี่ยเออ
ได้ไหมครับ
เรียบเลย
Mua cho nó.
ไม่โรม มอยค
โอ้โหได้นะครับแต่ตาเขาบอกว่า ตายไปแล้วครับ ลูกไก่ป่านะครับ เนี่ยครับ
Nhậpกรองคำแล้วก็
เยอะเยอะเยอะอนุให้ดอก น่าเสีย
ในจัด กรองคำเนาะไม่ชอบเลย
นำทีมโดย ทิพันไม้ครับ หรือตัทิของเราครับทิพันไม้ นี่ครับ ที่บ้านเขามีพันไม้ครับ ช่ำชองเรื่องการเข้าป่าหาของป่าครับเนี่ยครับ ตัทิพันไม้นะครับ
ได้แล้วตัวนึง
วันนี้ตามตาน้อยไปแล้วกันครับตา ไปทางไหนดีครับ
นี่เธอนี่แหละ
โอ้โห
ทุ่มมาแล้วเกียร์ทุ่มแล้ว ทุ่มแล้วทุ่มแล้วดอก
เราได้ออกมาจากป่ากว้างๆครับนี่ครับบริเวณ ตะวันก็ใกล้จะตกดินนะครับ นี่ครับ ทางนู้นก็มีอีกสวนหนึ่งครับ โอ้โหตอนนี้ตากล้องหลงนะครับ โอ้ เดี๋ยวตามตาน้อยไปแล้วกันครับ ผู้ช่ำชองเรื่องการหาสัตว์ป่าครับของป่าครับต้องนี่เลยครับ คุณตาน้อยครับทีมงานสิงห์ดงคอนกรีต วันนี้มาไกล มาถึงกบินทร์บุรีเลยครับมาจากบุรีรัมย์กันนะครับ อีกคนครับ ชื่ออีกคนก็
ตาจัง
ทีมงานสิงห์ดงคอนกรีตเหมือนกันครับตาเจิงครับ แกมีสรรพนามว่าตาเจิงครับเป็นเสื้อชัย เชื้อสายอะไรนะเสือสาย จีนใช่ไหม
เด็กชายพม่า
เอาเสือสาย <laughs> เนี่ยฮะตาเจิงครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการ
โอ้ตะกัวนันทมเลย
นี่ครับตาเจิงเขากำลังใส่กับดักครับ
ด้านมือ
โควิด
น่าคนเหมือน
แล้วก็เขาต้นหน่อย
ลบ อาเทศเนาะ
นี่
ตอนนี้เราก็มาวางกับดักครับ เห็นอ่า อันนี้คือกับดักอะไรครับตา
ดักหนู
ดักหนูโอเค ตอนนี้เราเห็น ทางวิ่งของหนูแล้ว เนี่ยครับ โอ้โหมีตัวอะไรเนี่ยกิ้งกือ อันนี้ทางวิ่งของหนูครับ ตาเขากำลังใส่กับดัก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็มาตามผลงานนะครับ ตาเจิงจัดให้ฮะตาเจิงสิงห์ดงคอนกรีตนะฮะ
นี่แหละ
นี่ครับ เราออกมา จากป่าครับตอนนี้อยู่ในที่กว้างๆ
เอานะอ่านึกได้หนาวอ่ะ ฮะ ฮะ
เอ้ยได้เต้าเลย อาเต้า
เอาไปต้มมาเลย
เออ
ห้าหนู
ฮะ
นี่อ่ะ ต้น
เอ้ยได้เต้าเลื่อนทางเต้า
ครับเดี๋ยวตาม
ตรงใครอยู่อ่ะ
ตามตะเจิงไปแล้วกันนะครับ จะไปใส่ อีกสัก สองสามที่ครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาตามผลงานดูนะครับ นี่ครับ วิธีกันใส่ อันนี้เขาเรียกอะไรครับตา
ลวดลวดลวด
กับดักลวดนะครับ นี่ครับกับดักลวด ถ้าหนูวิ่งเข้าไปก็จะรัดคอ นี่ครับ ทางวิ่งของหนูครับ
เรียนไม่เห็นหรอก ชื่ออะไร
แล้วก็ทำ นี่ฮะ พอใส่แล้วก็จะทำสัญลักษณ์ไว้ครับ ใช่ไหมตา
Kira aja.
Hah?
Kira dah.
Ya.
Aduh, saya dah.
Mandar.
Dah ơi. เฮ้ย
Ừ, xong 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 mình lòng.
อันนี้ กับดักที่สองนะครับ ดักหนูนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นกับดักลวดนะครับ
Có như lòng.
เอามาดักหนูครับเวลาหนูวิ่งมานะครับ วิ่งมาคอเข้าลวดปุ๊บ ลวดก็จะล็อกคอครับหรือว่ารัดคอครับทำให้หนูไปไหนไม่ได้ติดกับดักครับ แต่เจิงก็กำลังหา ทางวิ่งของหนูครับ จะใส่ กับดักที่สามครับ กับดักแรกก็เป็นกรง เป็นกรงดักครับ
ไม่มีลองอยู่ ไม่เคยมีลอง เนาะ หรอ
ก็เดี๋ยวให้ ตาใส่ไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราพรุ่งนี้เช้าค่อยมาติดตามกันนะครับว่าจะได้หนูกี่ตัวครับ เพราะตอนนี้เดี๋ยว ตาเขาก็จะไล่ใส่ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเราก็จะมาติดตามพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ Artmotobike จะพาทุกท่านมา ลุยป่าหาหนู <laughs> ใช่ไหมตา
ครับ
จะพาทุกท่านมาลุยป่าหาหนูหาของป่าครับนี่ครับกบินทร์บุรีครับ ยามว่างๆของทีมงานนะครับ
เวลาเราก็ไป
เวลาเลิกงานก็จะมาหาของป่ากันนะครับ เป็นวิถีชีวิตชาวบ้าน ของเรานะครับ เวลาอยู่บ้านแล้วก็ทำแบบนี้ครับ หาของป่ากินไปเรื่อยๆ
นี่แกดักเจ้าไม่ได้
เป็นความสุขของคน ชนบทครับ วิถีชีวิตบ้านเรา หาของป่า เป็นความสุขของตาตาครับที่เขาอยู่บ้านเขา ว่างๆเขาก็หากันนะครับอ้าว ทำอะไรครับ
ทำม่วงครับ
อ๋อตอนนี้ ทีมงานอีกคนหนึ่งครับ คนนี้ชื่อว่าน้องหยกครับ นี่น้องหยกครับ ทีมงานไม้ละแนงครับ น้องหยก สิงห์ดงคอนกรีตครับ เดี๋ยวให้ทีมงานได้ ไปหา ใส่กับดัก ของป่าหาหนูหา ไก่ป่ากันนะครับส่วนเรา เดี๋ยวค่อยมาติดตามพรุ่งนี้นะครับว่าเราจะได้ของป่า อะไรบ้าง วันนี้ Artmotobike ต้องขอ ลาก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ คลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับกด subscribe ครับจะปลดล็อกแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สวัสดีครับ